Wat Boromphuttharam Temple วัด วัด Architecture สถาปัตยกรรม สถาปัตยกรรม Ayutthaya Province จังหวัดอยุธยา จังหวัดอยุธยา Red brick อิฐแดง อิฐแดง It was made of red bricks สร้างจากอิฐแดง สร้างจากอิฐแดง It is a small site เป็นสถานที่เล็กๆ เป็นสถานที่เล็กๆ This temple is inside university. วัดนี้อยู่ภายในมหาวิทยาลัย วัดนี้อยู่ภายในมหาวิทยาลัย Phranakhon Si Ayutthaya Rajabhat University มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครศรีอยุธยา University มหาวิทยาลัย มหาวิทยาลัย It's many hundred years old. อายุหลายร้อยปี อายุหลายร้อยปี Age or year old อายุ อายุ Many หลาย หลาย Welcome everybody. ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ Mango tree ต้นมะม่วง ต้นมะม่วง